สวัสดีครับวันนี้ Yongchai Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้พามา ชมฉางข้าวโบราณหนึ่งร้อยปีของแสลงพัน ที่เป็น อ่าที่ ที่ท่องเที่ยวของ ของที่เป็นอ่าตลาดที่เขาตลาดห้านาทีที่จะไปบุรีรัมย์นะฮะ อันนี้เป็นฉางข้าวนะเอาไว้เอาไว้เก็บข้าว บรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่ แม่ค้าเขาก็จะหาบเร่นะก็จะประมาณนี้ เขาหาบเร่ขึ้นรถไฟ แล้วก็ไปขายในตัวเมืองบุรีรัมย์ นี่ฮะ ไปดูบรรยากาศรอบๆตรงฉางฉางข้าวเก่าตอนนั้นก็มันจะมีอีกหลังนึงเนาะ อีกหลังนึงแล้วตอนนี้ก็เป็นต้นแคตัส ของคนแถวนี้เขาปลูกไว้ ก็บรรยากาศร่มรื่นมีร้านกาแฟด้วยครับ ก็ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้ ร้านกาแฟสงบมากเลยอ่ะ คนหายไปไหนหมดไม่รู้ เดี๋ยวไปดูข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่ของการรถไฟนะสังเกตเห็นรั้ว แล้วก็จะมองเห็นสถานีรถไฟด้วย ทีนี้ชาวบ้านก็เอาวัวควายมาผูกเลี้ยงไว้กินหญ้าเนาะ นี่ฮะ มองไม่เห็นตรงโน้นนะนั่นแหละสถานีรถไฟเล็กๆก็จะมีรถไฟผ่านใช้ได้จริงนะครับตรงนี้ ใช้ได้จริงนู่นเลยฮะ เห็นไหม เนี่ยตอนนี้ใช้ได้จริงครับมีรถไฟมาจริง แล้วก็เห็นเห็นเห็นตะกร้าหาบเร่นี่ไหม อันเนี้ยที่ชาวบ้านหาบของไปขาย ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ ของชาวบ้านในแถบนี้ ครับผมเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยเม้นถามได้ครับ ขอบคุณครับผม